สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนในช่องอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะครับ พอดีมื้อเช้าฝนตกแฮงครับ แล้วก็ไปใส่ไซไว้ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ อยู่ทางฟากท่งทางพุ้น ได้คุแล้วพี่น้อง <laughs> ได้ถังสี สิพาพี่พาน้องไปยามปลาครับพี่น้อง มื้อเช้าเอาขึ้นมาอยู่ประมาณหลายเติบจักหน่อยครับ เป็นปลาข่อน้อย แล้วก็พอดีผมก็ว่ามันสิลงอยู่ดอก ผมว่า ไปยามนำกันครับพี่น้อง ข้าวนาอ้ายบ่าวครับพี่น้อง ถือว่างามเด้นี่ครับ งามขนาดเด้ครับนี่ นี่เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ ข้าวอาชิตะครับ ข้าวญี่ปุ่น ดำไว้อยู่โซนทางนี้ครับ งามปานหยัง โพดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้าวในนาก็งามอยู่ดอกปีนี้ครับพี่น้อง นามันอยู่ใกล้ห้วย ใกล้ห้วยใกล้หยัง น้ำบ่ค่อยขาดจักเทื่อครับ เริ่มสิออกข้อหลายข้อแล้วพี่น้อง ใกล้กลมใกล้ท้องมานนั่นล่ะ อีกจักหน่อยสิใส่มานใส่หยังเนาะ ข้าวในนา โอ้ น้ำในห้วยกำลังมาพี่น้อง นะ ฝนตกมื้อเช้าตกแฮงครับ แต่ก็เปิดฝายออกไว้อยู่ครับพี่น้อง ย้านมันเข้าไหลเข้าไฮ่นาแฮงเนาะ เพราะว่ามายามใดน้ำมักสิล้นคันคูคันหยังคันห้วยออกไปพุ้น ท่วมข้าวท่วมหยัง แต่ก็ปล่อยฝายน้ำฝายออก โอ้ย เบิ่งสะพานติล่ะพี่น้อง สิข้ามไปได้บ่ได้นี่ มันก็เก่า <laughs> บ่ได้ซ่อมครับ ข้ามมาแล้วพี่น้อง โอ้ เข้าทั้งฟากท่งทั้งนี้ก็แม่นนาอ้ายบ่าวเด้พี่น้อง นะ แต่ว่าก็โอเคครับ จักหน่อยก็สิได้ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ให้มันขาดฝนนี่ก็ดีจักหน่อยก่อน ใส่เอามานเอาฮวงตัวพี่น้องต่อไป ไป มายามผาก่อนพี่น้องเฮา สิมีปลาให้เราได้ไปหมกบ่ <laughs> นี่ เฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง มาเฮ็ดไว้มื้อเช้านี่ล่ะ ฝนตกแฮงมื้อเช้าซั่นเด้ โอ้ย เป็นตามีอยู่พี่น้อง มันบืนอยู่นี่ นี่พี่น้องนะ เสียงปลาดิ้น นั่น เห็นบ่ตัวหนึ่ง นี่มันมีปลาข่อน้อยรุ่นนี่แหละพี่น้อง พุ้นน่ะ สองตัว มีแต่รุ่นนี่แหละ นี่ สองตัว สามตัว อยู่ในไซเลย น่าจะมีอยู่ครับ ปลาเริ่มโดดเนาะ มันตื่นน้ำ ฝนน้ำหยังซั่นเด้ เออ เห็นสองตัวแล้ว จ้ะ หมานบ่เนาะ เออ เสียงดิ้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เป็นตามีอยู่ดอก <laughs> เออ โอ้ มีอยู่พี่น้อง เนี่ย พอได้หมก พอได้หมกอยู่ มีอยู่พี่น้อง มีแต่ปลาข่อน้อย <laughs> พอได้หมกอยู่เด้ล่ะพี่น้อง มีแต่โตงามๆครับ เทออกให้เบิ่ง นั่น พอตื่นน้ำซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมา โอ้ ปลาลูกคอก มันแม่นก็กำลังหนังเขียวครับพี่น้องนี่ กำลังพอหมก พอดี พอดี นี่ หมกใส่ผักกะแยงก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง เพิ่นตื่นน้ำมื้อเช้าฝนตกมาก็สิพากันโดดลงตัวนี่ กะว่าสิลงห้วย เอา พอดี พอได้กินครับ พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เพิ่นก็สิ นี่ มานี่ก็สิโดดลงนี่ปั๊บครับ เอาไส้ไปใส่ไว้ตั้งพุ้น แต่แม่น เนี่ย เสียงปุ๊บป๊ะปุ๊บป๊ะนี่ขยับเข้ามา เข้ามาใกล้หม่องนี่นะ ผมว่ามื้อแลงนี่คักแท้ล่ะครับนี่ เป็นตาลงคักอยู่ดอก ถ้าแม่นฝนทื่นมาอีกจักหน่อยนี่ก็สิคักเติบอยู่ล่ะ ผมว่า ปลาบ่น้อยครับในนี่ อ่าวนี่ก็สิลงมาป่องนี่เบิดครับ นี่ นี่ อ่าวนี่ลงมานี่เบิดครับ หากินง่ายครับ บ้านเฮา พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ หน้านี้เพราะว่าปลาบ่อึดดอกยามนี้ <laughs> พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ไป ขึ้นเมือท่านตัวเฮายามแล้วนะ ก็พอได้อยู่ได้กินครับ ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง รอรอบหน้า ถ้าแม่นฝนซ้ำมาอีกยามมื้อแลงนี่ก็บ่ว่าละพี่น้อง ลงมานี่ก็สิเต็มไส้อาญะพุ้นละผมว่า <laughs> น้ำห้วยกำลังสิหลายขึ้นหลายขึ้นครับ ไป ขึ้นเมือครับพี่น้อง พาพี่น้องข้ามสะพานก่อน เป็นขอนไม้ใหญ่เลยครับพี่น้อง ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งก็คักเลยครับ เป็นต้นชาดครับพี่น้อง บ่หักง่ายดอก ก็เลยเอาอีกต้นหนึ่งมาใส่ไว้ แล้วก็เฮ็ดไม้พาด พอได้เอารถไถนาเดินตามข้ามยามนั้นเนาะพี่น้อง แต่ปีนี้หว่านเอา ก็ได้บ่ได้ใส่รถไถนาน้อย ใส่รถใหญ่เขาเจ้า หว่านข้าวหว่านน้ำ ไถขุบแล้วก็หว่านเอาเลย บ่ได้เอารถไถข้ามครับ ปีนี้ อันนี้บรรยากาศ โอ้ ฝนตกแล้วก็แดดออกตัวยามมื้อแลงก็ได้ มื้อเช้าว่ามันสิบ่เห็นแดดครับ ตกแฮงคักแฮงแน่ นี่ครับผลงาน พยายามมากเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเทตอนมื้อเช้านี่ให้เบิ่งนำ ผลงานตอนเช้า น่า โอ้ นั่นน่ะ มีแต่ลูกปลาลูกคอก <laughs> กำลังหลังเขียวแล้วพี่น้องเนาะ ซ้ำนี่กำลังพอหมกแล้วผมว่า ผลงาน เอาหมกกินเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันครับ เนี่ยหมกแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้ว เบิ่งนี่นี่ก็สิสุกพอดีดอกผมว่า เอาแกะออกเบิ่งกันนะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ หมกปลาค่อน้อยเนาะพี่น้อง ใส่ผักกะแยง นี่หมกเรียบร้อยพี่น้อง ให้เบิ่งกัน หมกหน้าตาออกมาเป็นไงนะพี่น้อง โอ้ นั่นก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง หอมห้วยเด็ดครับ ใส่ผักกะแยงอย่างดีครับพี่น้อง นี่ เป็นตาแซ่บ โอ้ หากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง บาดนี้ แซ่บๆ นำกันครับ มาพี่น้อง มากินข้าวบัดนี้ มื้อนี้ <laughs> กินแซ่บๆ นำกัน หมกปลาครับ <laughs> หมกปลาข่อน้อยที่ไปยามมานะเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงแซ่บๆ นำกันครับ กินข้าวกับเฒ่าพ่อ และเฒ่าแม่ก็สิมาครับ เพิ่นคาเฮ็ดหยังอยู่ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมติดตาม แล้วก็เข้าไปซับสไครบ์ ไปให้กำลังใจอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ